สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อที่แบบบ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะโมในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องสู้ครับพี่น้อง
อืม
ก็คือแฟนเพจครับแฟนเพจเป็นเพจหลักผมที่ผมสร้างมาตอนนี้ผู้ติดตามเกือบ2ล้านแล้วครับประมาณ1.7 ล้านซึ่งโดนปิดรายได้ไปเนาะครับพี่น้องถามว่าเสียดายบ่มันก็เสียดายแหละว่าเราสิสร้างมาถึงขนาดนี้
เฮ็ดมาโดนแรง
แม่นครับมันโดนปิดรายได้แบบน่าจะถาวรเลยครับบ่มีทางกู้หรืออุทธรณ์มาได้ซึ่งมันเป็นรายได้หลักของผมก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ในเพจก็เอาตรงๆว่าที่สิออกมือสองมือนี่อยู่ในนั้นก็หลายบาทอยู่ครับประมาณ300,000ถึงมันเสียดายมากครับเดือนหนึ่งมันก็ได้ถือว่าโอเคเนาะ แล้วทีนี้พอมันบินมันก็ บ่ได้ ถามว่าท้อบ่ท้อครับ มันก็ต้องสู้เพราะว่าคน ค่าใช้จ่ายเราสิเป็นอาชีพผมเลยก็คือการเฮ็ดเพจการสร้างคลิปพี่น้อง สร้างคลิปเฮ็ดเพจมันในเมื่อมันบินไปแล้วเสียดายมากเลยครับรายได้บ่ว่าสิเป็นครอบครัวคนอยู่ข้างหลังเราทั้งเบิดก็คือรอเงินจากตรงนี้ที่สิมาจุนเจือแต่ว่า
ครับ
มันเสียไปแล้วก็คือ เราท้อเราก็สิไปเฮ็ดงานหยังล่ะอาชีพมันก็มาจั่งซี้ท้อผมก็สู้คือเก่า
เราก็เฮ็ดใหม่
มันก็ต้องเฮ็ดใหม่
แม่นครับ
เป็นเสียดายแรงเหตุก็คือเกิดจาก การโพสต์ Facebook ครับพี่น้องแล้วผลกระทบมันผมบ่คิดว่ามันสิโยงไปถึงเพจ เนาะมันก็โดนอาการหนักอยู่ กะฝากพี่น้องนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมขอขอบคุณ FC พี่น้อง ที่ให้การสนับสนุนผมที่ติดตามผมบ่ว่าผมสิสร้างมาใหม่หรือสร้างมาเก่าพี่น้องก็ยังตามมาติดตามอยู่เพจนี้เป็นเพจที่3แล้วครับที่บิน แต่ผมก็ต้องสู้ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนี่ล่ะ ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ก็บ่รู้สิสู้จั่งใดล่ะ
ครับ
ก็ยังดีพี่น้องเฮาเพจได้บินเขาก็ตามไปสู่บ่ว่าสิติดตามอมโอครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนน้องรักโอ้หลายคน
ใบเฟิร์น
น้องเฟิร์น
ตาทอด
ครับนี่ล่ะให้พี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับผมก็สิสู้ต่อไปเอาตรงๆว่าเพจอมโอยังมีรายได้
ครับ
ผมก็สิให้อมโอเฮ็ดเพจต่อไป
ครับ
ส่วนผมก็ต้องสู้ใหม่จนกว่ามันสิผ่านกฎของมันมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ แต่เฮ็ดจั่งใดเนาะเฮามาทางนี้เฮาถนัดทางนี้
แม่น
ถ้าล้มแล้วก็ลุก
ดีกว่าจมกับที่
ใช่ล้มถึงลุกบ่ไหวก็คลานเอาล่ะพี่น้องอย่างน้อยมันก็ไปข้างหน้าอยู่ดีกว่าล้มแล้วสินอนเลย มันก็บ่ไปไส เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดเพจเนาะครับที่เฮ็ดหยังสิลงหยังก็ต้องศึกษาเบิ่งดีๆเนาะครับ ถือว่าผมก็มีความรู้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็พลาดเขาจนได้ ถามว่ามันปลิวหลายบ่เพจ
หลายคน
บักตี เพจไอ้มิมี่เพจน้องนาวินเพจผมแล้วก็อีกหลายๆเพจ ที่ปลิวไปคือกันครับ นี่แหละก็ขอบคุณ ไอ้จอนนี่นะครับที่โทรมาให้กำลังใจแล้วก็ พี่บอยสติกเกอร์พี่โจยมนินทร์บ่ว่าสิซ่องลุงฮีเก่งสยามโอ้ หลายคนที่ยังผมยังบ่เอ่ยเนาะที่ผมว่ามีปัญหาผมโพสต์ลงไปเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจมาปลอบใจนี่คือกำลังใจที่ดีครับถึงสิเป็นคำว่าสู้ๆจังซี่ผมก็รู้สึกดีนะขอบคุณโทรไปหาแม่อีกมื้อเช้าแม่ก็ให้ ผมก็โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะก็คือผู้เฒ่าเนาะครับบ่ฮู้สิเฮ็ดงานหยังถึงสิมีรายได้แบบนี้ เพิ่นก็เสียดายแหละเพิ่นก็ให้ผมก็ให้นำเพิ่นแหละมื้อเช้าเหลือตนชาติแม่เจ้าของน้ำตาตก นะสู้ว่าอมโอเฮาต่อไป
สู้ครับ
ขอให้มีกำลังใจจาก FC
แม่นครับ
มันก็ต้องสู้
ขอบคุณพี่น้อง FC ครับที่ติดตามรับชมในทีมงานหมู่ผมครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณลูกเพจเนาะครับเพจนี่แหละถึงมันสิโดนปิดรายได้ก็สร้างผมก็ยังขอบคุณนะผมบ่ถือว่าฟ้ากลั่นแกล้งผมหรอกผมคิดว่าเฮาเฮ็ดตัวเฮาเองเพจตัวนี้สร้างคนมาหลายคนแล้วบ่ว่าจะเป็นอมโอครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนน้องฝนน้องเฟิร์นคือทุกคนมีตัวตนในเพจนี้ครับเพจที่
แม่น
ผมเฮ็ดไปนี่แหละ
แม่นครับ
เพจหลักผม เป็นเพจที่3เพจแรกประมาณ700,000สิฮอดล้านแล้วบิน เพจ2 500,000บินเพจนี้1.7 ล้าน โอ้โหจังได้ก็สู้ต่อไปครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับนี่แหละครับเป็นบทเรียนของผมเนาะ
บิน
กะ เส้นทางเฮามาจังซี่แล้วผมเกิดมาผมบ่มีหยังดอกผมเริ่มจากศูนย์ผมมีได้เพราะแฟนเพจเพราะโซเชียลแล้วก็พี่น้องที่ให้การสนับสนุนผมขอขอบคุณทุกคนเนาะครับที่ให้การสนับสนุนผม
ครับผม
ผมก็สิเฮ็ดผลงานมึงแกล้งกูบ่ กูก็สิยกระดับขึ้น สิเฮ็ดให้มันน่าติดตาม
ครับ
พัฒนาฝีมือของขึ้นเพื่อจะดึงผู้ติดตามขึ้นมา ให้ได้คือเก่าเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับสุผู้สุคนมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ